นายตายก็จะนายมุ่งนานต่ออีจันนายเยาวะสกาดกมแปดเนาะ นายเป็นบัวเมียนเย กาแฟโอร้านกาแฟนะอาสุกราฟแต่วิดีโอไปปนบัว ฮาเตาตัวฮิวเซโอนะบัวเมียนใหม่ร้านกาแฟสวยขนาดมานะ ที่ต้องบัวหมังกะวิว นี่ กะ เยี่ยมเย็นในตองหมั่งเสียเดียอย่างแต่หน้าโอ นายว่าเต่าอากมลนี่เป็นเมียนเหรอยังในมุ่งนานนะ นั่นนี่เสียเยร้านกาแฟ
แต่ไม่มีใครพูดไง ไม่โสมันนี้โสเนี่ย จากนี้ไปจะต้องจัดคุณกลุ่มนี้ออกไปเผยแพร่ สิบเงี้ยตู้หาอยู่โสหยงตู้หาอยู่หาเต้าโสเบื่อโสชนหาอยู่ นี่มีมีประวัติทำแล้วมันจะดีขึ้นเยอะ นี่บัวมัน มองได้แหละคิดนะ ออกปากนี่พูดถึง พระเจ้าคุณบัวหายใจ บัวเสียเมียนนี่มีอย่างมาตะกองอีน้อยบัวจะเสียนแต่ว่าบัวเนี่ยองขายแง่บัวบัวชุดเท้าเฉียนะบัวสวนกองอ่ะนี่ไม่ได้มีใครพูดเลยอ่ะ
ยกย่อง
ต้องยกย่อง
ครับ
ยันเขาไว้ยันทางจะ เอาจานไปล้างของมันเนาะแล้วก็หลวงหลวงหลวงลุงออกฝากจานไปใบนึง
อันอันอันนี้คือความสุดยอดนะที่ว่าสามารถสามารถปลูกฝังแบบนี้ตัวหมออันนี้หนังตัวแบบร้อนนะ
ตัวฉันตั้งยังโทรศัพท์นี้
แล้วก็มีหาเตือนโทรอยู่ที่น้องน้ำ น้อยนะน้ำก็น้ำตัว